สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะคะ มื้อนี้เมนูเช้าอาอ้อยนะคะ ปลากระป๋อง ปลากระป๋องป๋องหนึ่งค่ะพี่น้อง ปลากระป๋องป๋องหนึ่งแล้วก็เครื่องนะคะ มีอยู่แค่นี้ค่ะ ไฟอ่อนๆ ก่อน ใส่ไข่ลูกหนึ่งค่ะ บ่ต้องให้มันแตก อาหารง่ายๆ ปลากระป๋องป๋องหนึ่งกะอยู่ได้ค่ะพี่น้อง เปิดไฟอ่อนๆ เคี่ยวไฟอ่อนๆ ไว้ ที่จริงถ้ามีฝาหม้อเอาปิดไว้ได้เลยค่ะ แต่อ้อยบ่ปิดดอก เวลาเฮ็ดกินนะ อ้อยสิเอามาอุ่น มันอยู่ในกระป๋องโดน เฮาก็เอามาอุ่น ใส่ไข่ลูกหนึ่งพี่น้อง เคี่ยวมันได้จักวางหนึ่งก่อน เคี่ยวนี่คือเคี่ยวให้ไข่มันสุกจักหน่อยเด้อพี่น้อง เคี่ยวให้มันไข่สุกจักหน่อย เดี๋ยวไปเทเสิร์ฟให้พี่น้องได้กินนำกันจ้า ค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลากระป๋องใส่ไข่ค่ะพี่น้อง วันนี้สิบีบบักนาวใส่ บักนาวน้ำก็บ่ค่อยหลายหรอก โอ้ หลายอยู่เด้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปกินนำกันเด้อจ้าเด้อ ค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลากระป๋องใส่ไข่ค่ะพี่น้อง ข้าวเช้าค่ะพี่น้อง ข้าวเช้านะคะ ไป ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ต้วยกินนำกันจ้า